รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำแต้มบุกมาฝากกันอีกแล้วครับวันนี้ แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ไปติดตามรับชมแต้มบุกในกระดานนี้ พร้อมๆกันเลยครับว่าจะน่าศึกษาแค่ไหนครับ คู่ต่อสู้ดีกีพันห้ากว่าอีกนะครับ โอ้โห จัดหนักให้ เอ ไอ เลยครับในกระดานนี้ ดูว่า เอ ไอ จะปาดเหงื่อหรือเปล่า จะแสบแค่ไหนคู่ต่อสู้ของ เอ ไอ ฝั่งขาว เจอเบี้ยคู่ขวาปะทะกัน จะออกเป็นม้าโยงขวาไหมสำหรับคู่นี้ อ่า ชัดเจนครับ เลือกใช้ม้าโยงขวา จะออกเต็มทรงไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขาวก็เลือกใช้ม้าโยงขวา เอ ไอ ขุนนอก เจอกับขุนนอก เอาละเต็มทรงครับ คู่นี้ โอ้โห ทำยังไงดี เอ ไอ ได้เปิดก่อน ช็อตนี้ อ่ะ เลือกขยับขุนครับ ให้หมากขาวเป็นคนเปิด อ่ะ ใช้เบี้ยคู่ขวาบุกเข้ามา เอ ไอ จับเรือลองหลังม้า ดูเรือแต้มนี้ครับว่าจะมีพิษสงแค่ไหนครับ เรือแสนแสบ อ่ะ จังหวะนี้แทงไล่ที่ ม้ากระโดดหนี โอ้โห โดนสองเบี้ยสูงเลย ไม่กลัวครับ อ่ะ ยัน เอ ไอ เดินโคนทะลักเข้าไป กินส่วนเข้ามาเลยสำหรับคู่ต่อสู้ เอาละขุนต้อง นำทัพ โอ้โห หวาดเสียวจริงครับสำหรับคู่นี้ ดูว่าเซียนม้าโยงขวาหรือเปล่าสำหรับ ฝั่งขาว โดนแทงไล่โคน เอ ไอ ทำไง เอ ไอ ใส่เกียร์ถอยครับ ไม่ใช่เกียร์หมา อ่ะ โอ้โห บุกกระหน่ำครับ ซัมเบอร์เซลเข้ามาปีกซ้าย อ่า ถ้ารับไม่ดีนี่อาจจะมีปัญหา แต่ระดับ เอ ไอ ครับ โอ้โห เชื่อถือได้ครับ เกมตั้งรับนี่ เหนียวยิ่งกว่ากาวตาช้างครับกิน ใช้ม้าอ่า เอาละแต่ขุนก็ยังไม่ปลอดภัยนะ เอ ไอ ยังหวาดเสียวอ่ะไม่สนครับปล่อยเลยครับให้ขุนเอาตัวรอดเองครับผมโอ้โหเกิดเป็นขุน เอ ไอ นี่ต้องอดทนครับอ่า กิน เอ ไอ ฟาดเรือออกไปก่อนเลย อ่าไม่ใช้เรือกินครับใช้ขุนกิน เอาเรือไปใช้ที่ปีกซ้ายดีกว่า เอ ไอ ครับผมเติมโคนไล่ที่เข้าไป โอ้โหมีพิรุธครับสำหรับเรือแดงลำนี้ดูว่า เอ ไอ คิดกี่ชั้นครับผมอ่าลองวิเคราะห์กันดูว่า เอ ไอ เขาเล็งไปที่ไหนครับเรือลำนี้ จังหวะนี้คนไล่ม้าขาวทำไงดีอ่าไม่หนีครับไม่กลัวเดินโคนผูกโอ้โห เริ่มเห็นอะไรแวบๆหรือเปล่าทุกคน ช็อตนี้ก็กินทะลวงเข้าไปเลยครับอ่าบุก ใช้เรือกินครับรักษาพื้นที่ริมกระดาน ช็อตนี้ เอ ไอ ปูสามบุกถล่มเข้าไป ไม่กลัวครับเด้งม้ามาตั้งรับ กิน กิน ช็อตนี้ เอ ไอ ครับผมโอ้โหเขารอแต้มนี้ แม้โดนจนได้สำหรับผู้เล่น PlayOK ไปไหนดีจะถอยหรือจะสู้อ่าเลือกเป็นเรือหมอนวดครับ อ่าเรียกว่าขยมม้าตัวนี้ เอ ไอ จะฟังหรือเปล่าเนี่ย เอ ไอ เอาหนึ่งแรกสองเลยครับอ่า อืมเดินโคน ผูกม้า เอ ไอ กินโคนฟรีก็ได้ครับ ไม่ฟรีนะ เอ ไอ อ่าเอาโคนแรกม้าเม็ด ช็อตนี้แล้วดู ทำเลเรือนี่จะมาติดเกาะหรือเปล่าครับเนี่ยทุกคน อ่าไม่น่ารอดแล้วเรือลำนี้น่าจะชะตาขาดแล้วสำหรับเรือขาวเอาละครับ ดูว่า เอ ไอ จะจัดการยังไงต่อครับ เอ ไอ ก็แน่นอนครับเป็นเราก็ต้องโยกม้าครับผมนะโอ้โหเรือติดเกาะเลยทีนี้งานงอกละ อ่ะลุก เคลียร์ขุนซะหน่อย แต่เรือก็ยังออกไม่ได้ครับผมโอ้โหติดมรสุมชีวิตตอนนี้อ่ะงั้นยินแลกโคนไป อ่า เอ ไอ นี่มันร้ายจริงๆครับ อ่าเสียเส้นเลยสำหรับผู้เล่น PlayOK โดนลูกไม้ เอ ไอ เข้าไป กินอืมเบี้ยขาด ขุนไล่ กินฟรี ช็อตนี้ต้องบุกครับ อืมจะบุกไปไหนก่อนครับ เอ ไอ เดินขุนแม่ทัพมาดักไว้ก่อนตอนนี้ โอ้โห อันตรายครับ และเกมก็จบนะช็อตนี้เลยครับทุกคน ผู้เล่น PlayOK ก็กดยอมแพ้ AI ไปนะช็อตนี้เลย ดุเดือดครับสำหรับแต้มในกระดานนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาหมากรุกไทยและก็ความสนุกบันเทิงกัน ขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK และผู้พัฒนาโปรแกรม AI ทุกท่านครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตาม พบกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน